สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน
น่า
Official จ้า หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายมื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้องละจ้า ปอใสสวัสดีค่ะ
สั่งผักก่อนสวัสดีค่ะ
อุ้ยมีดเธอมีด
เอา
เธอมาทำอะไรวันนี้
วันนี้ทำผัดหมูค่ะ
สวัสดีจ้า เมนูอะไรเอ่ยวันนี้
ผัดเผ็ดหมูค่ะ
ใส่อะไร
เอากระใส่หม้อตัว
เอา
อย่าให้กันกัน
ใส่หน่อไม้
ฉันสมัครเสียดายจ้าจ๋าแถบบัดเนี่ย
ใส่หน่อไม้จ้าใส่หน่อไม้จ้าแม่
เออ
อาจารย์อาจารย์
ข้างผุน
สุกแล้วสุกแล้วมา
ไปกินน้ำเด้อ
จานร้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
ทำอะไร
ไล่น้ำเขาแล้วขอคลิปหน่อย
กำลัง
เพิ่งมือเท่าคำโอ้ย เสียลาบไก่
สี่ มือที่สี่แล้วค่ะ ลาบไก่
ครับผม
เจ้าได้ไก่แต่ไรมา
ไก่เบาเอกรัตนบุรี
อย่า
เพิ่นเอามาตอน
ว้าวต้มไก่คือใส่หม้อหนึ่งบัดนี้
ปัญญาเห็ดบ่เฮ็ด
ต้มไก่ใส่หม้อหนึ่งได้อยู่แต่ว่าทอดไข่ใส่หม้อหนึ่งอย่าเฮ็ดเด้อ
<laughs> มันสิเป็นขัวบ่
มันจะเป็นขัวไข่
นี่พี่น้องเพิ่นต้มไก่
อันนี้เพิ่น
ต้มไก่ใส่หม้อหนึ่ง อันนี้จานร้อยอันนี้คือเพิ่นเสียไปลาบ
อันนี้เพิ่นสิไปลาบครับของจานใจเพิ่น
จานใจเพิ่นมาปั่นใส่หม้อ
เบิ่งยูทูบเบอร์นี้นะ
เออ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา
นี่ เออจะไม่มีจังปั่นนะบัดโอ้ยเอามือเขาแล้ว
หม้อกำลังโมโหพี่น้อง
หมอฮ้อนหมอฮ้อน
หม้อบุบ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 อยู่
จานมีจังปั่น
ปานหมู่หาหมู่สิบแตกวืนวืนอยู่ทางนี้แม่นุ่ยก็ สิซุปบักเขียจ้ะพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนเมนูมั่ง เอาพอใส่เธอเอาน้ำมาใส่โคกฉันสิตำได้ยังไงเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำนะ
เอามันคือมีน้ำบัดนี้ฉันหันมาข้าวเดียวหนึ่งเนี่ย
เว้ย
คุณแม่เห็นหยังก็เสียงดังเลย
เอา
หนู
จังได๋เขาน้ำมาใส่เอาน้ำมาใส่บักเขือคนสิตำได้บ่บัดเนี่ย
ฉันว่าได้เห็นอย่างอยู่
ปกติที่อย่างเนาะสองเราเนี่ย
พี่น้องได้แนมเบิ่งให้บ่ เบิ่งแน่นี่มันน้ำแม่นุ่ยสิตำได้จังไดมันก็ฟงใส่ตาตัวนี้
โอ้ฉันบอลูเธอเป็นคนตักใส่
เอา
ฉันบอกให้ไปไก่โคกเธออย่าเข้ามานะมีดนะ ดึงใส่หนานะ
หญิงปวงหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อใดกับมื้อนั้นแท้ กันว่าเรื่องมากมีเจอเอิ้นมาซอยให้หยังแหน่เฮ็ดผู้เดียวเจ้าก็บ่เป็นหยังได้อล่ะฉันบ่ลอยได้อล่ะ
เอาเบิ่งนี่จังได๋เขามาเอาน้ำใส่โคกบักเขียข่อยสิตำได้ติจะว่านี่
ฉันสิไปเฮ่ใส่ปลาไหนตอนไหนแล้วเป็นชะนี่วาวแท้
เออเออเอา
หันหลังไปหาจานลอยข้าวเดียวกลับมาบักเขียเต็มน้ำโอ้น้ำเต็มบักเขีย
โอ้ จะไปสิไปเอาไส้ไห่อยุหันเนาะเท่ากับหั่นหมูอยู่ปานนั่น
โอ้ตายตายตาย มันสิตำได้บ่พี่น้องเนี่ย
อย่ามาตีแถลงว่าปานนั่นนะ
โอ้โอ้โอ้
ถือโต๊ะจักบาทเด้
น้ำพี่น้องเว้ากับนักเลงนี่ โอ้ย โพดโพดเนาะ
เอาคอยว่าพีดแหม่คอยว่าได้ไปเทน้ำใช้โคกเพิ่นอยู่แหม่คอยก็หั่นหมูตัวตัวอยู่นี่แหม่
เอา เฮาอยู่สองคนถ่ายบ่ ถ้าบ่โตกับเฮาถนตัว
กระโตละโต ว่าศูนย์แห่
โตจังไดโตหันหน้าไปหาจานลอยหันหลังให้เธอโตกลับมาบ่เขียเต็มน้ำน้ำเต็มบ่เขียฉันโต
แม่คอยกระหัน ก็เจ้า
น่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย คนละขึ้นนั่นละ โอ้จักขึ้นมา
เอาทางคุณเป็นหยัง
โวยวายไปเราไปเซ็น
ตัวละพี่ตัวละไหนใช่
เออ
เบิ้งกันดู
ปาด ปานงานบุญแถวมื้อนี้
ยังวะเอาซิมไหมเนี่ย
โอ้ยเป็นวุ่นๆอยู่บัดนี้เบิ่งแน่ๆน้ำเต็มบักเขียอยู่นี่มันได้บ่นี่
ผู้ใดจะไปเอาของเธอใส่อยู่หันใส่ให้เธออยู่หัน
จักแล้วเพิ่นนังว่า
ซิมไหมนะ
สิเป็นชะนีว่าวปันแท้ เอามาให้ไปเฮ็ดหยังแหม
เอา
ถ้าทายในคลิป
ถ้าบ่ได้เฮ็ดก็อย่า
โทรศัพท์ตกแม่
ถ้าบ่ได้เฮ็ดก็อย่าเว้ายาวปานนั้นหญิง
ไก่ซิมเนี่ย
ข่อยบ่ผิด
อืม ช้างจุงกระ
30 บาทต้องซื้อของ
จุงก้า
ได้ถ้วยอะไรนะ
พอ30 บาทต้องซื้อของ
ไปรับหมูไปกินต้มไก่
ยังก่อน
ไปไหนมาทั้งวัน
บ่มีจักบาทเลยอาจารย์
ไปส่ง ไปรับ บอสแล้วก็ไปรับน้องลำเพลินไปส่งที่ น้องลำแพนไปหาน้องลำแพน
ซอออกโรงพยาบาลวันไหน
พรุ่งนี้จ้ะ
พรุ่งนี้เหรอ
จ้ะ
เห็นหน้าน้องลำแพนยัง
ยังไม่ได้เห็นเลยเห็นแต่ในรูป
เอาไปทุกวันไม่เห็นเหรอ
ไม่ได้ขึ้นไปหมอไม่ให้ขึ้น
อ๋อมันเพราะว่าช่วงนี้
ขึ้นไปที่โซที่ตามไม่ได้เลย
เออช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะ
เดี๋ยวเขาสวอปเลย
เออเหงียดังอีกโอ้ยเจ็บ
หากินตบไก่
ไปกินต้มไก่นะเพิ่น
ตามแห้งให้ละคู่ก่อน
เราโมโหเราโมโห
โมโหอยู่ มาตูเน่า
เฮ็ดหยังสิบ่โมโห
อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆถ้าบ่มีเวียกกันคือ
เฮ็ดหยังขึ้นก็โมโหเฮ็ดหยังขึ้นก็โมโห
ตำเกลือก่อนพี่น้อง
อยู่ ไม่ได้คำว่ากวนคน
แม่นบ่เฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเดะแต่ว่าแล่นก็มาหยังมาเถียงกับเพิ่นโลด เอ้ย
ทำเองนะกับข้าวนะทำเองนะ
ฉันบ่ได้ว่าเด้ยายปวงได้เว้านั่น
เป็นก็
ทำเองนะ
เออปวง
เอาจะเว้าเมื่อคืนแหมจะว่าแหม
ปวงกับนุ้ยไกลกันอยู่เด้เธอ
จะวาจั่งซี้แหมปวงปวงเบิ่ง
ทำเองนะ
เออ
เด้อครูปอน่ะแม่นว่าบ่มาเฮ็ดซอยแม่ก็บ่ได้เป็นหยังเด้แต่มาเฮ็ดมาประสาทเฮาอีหยัง
ได้ได
จะวาจั่งซี้แหมเมื่อ้วานแหม
ฉันจะจำไว้นะ
แม่นอยู่บ่
แม่น
บ่แม่น
ไปเบิ่งในคลิปของการใช้โลด
บ่แม่นเจ้ากินยาพิษซ่องบ่ปวง
บ่
ฉันจำแล้วนะจำไว้นะไม่ต้องนะฉันบอกแล้วนะ
หญิ ง อันเฮาคุยกันซุมื้อเฮาสิไปว่าจังซั่นว่าเธอจังซั่นจั่งใด
แม่ ตาหน้าเจ้าจะไปเว้าจั่งซั้นเจ้าเว้ากับข่อยเทื่อหนึ่งบัดตาหน้าครูปอเจะไปเว้าจั่งซี้แสดงว่าข่อยผิดเด้อนี่
ฮะ
แมนเธอผิด
ข่อยเป็นคนใส่ร้าย
เธอผิดแต่เกิดแล้ว
อ้าวเอาไปมาสรุปฉันเป็นฝ่ายผิดบ่นี่ เข้าข้างไผน้อบัดนี้ ตายแล้ว
มีแต่ว่าเขา
หืม โอ้ยโถดหอดมีดหอดผ้าแล้วพี่น้อง
มีสามเหรียญสามดวงแต่ว่าเขา
มันเราขนมาเบิดมีจักอันเราขนมาเบิด
ปล่อยคนมาเหมือนเราดิ
เด็กตีซื่อๆเนาะ
เออ
เอาพี่น้องตำบักเขียก่อนมันสิบ่แล้วละมื้อนี้
เห็ดแกปลาทูเบิ้งนางนางคัก
ปอใสเพิ่นว่า
นางคัก ศูนย์แล้ว
โอ้
ก็อีปวงคือนั่งซอยดีแท้นั่งเฮ็ดซอยดีแท้วันนี้
ซอยคักซอยแน่ ซอยละสั่น แต่มันนั้นมีเรียนหากันอยู่ นี่แต่ว่าเขายาก
เปลี่ยนเมนูพี่น้องซุมื้อมีแต่แกงไก่แกงกามื้อนี้ บักเขีย เปลี่ยนอาหารมั่ง
ปวดแขน
ทางนี้ก็ ตำทั้ง ตำทั้งเฮ็ดเลยพี่น้อง
อยู่เสือ
น้องไปเบิ่งอาจารย์นักดนตรีเพิ่นกุหลาบ โดย กุ๊กใจนะคะ
กุ๊กกุ๊กครับวันนี้
สุดใจครับผมใจธรรมดาต้อง
อาจารย์บูดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อาจารย์ใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นนุ่ย
เฮ็ดหยังกินค่ะ
ก้อยไก่ครับ
ก้อยไก่
ครับผม
ก้อยนี่คือลาบบ่
ลาบครับลาบลาบ
อาจารย์เบิร์ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขาดหอมครับผม
โอ้ย อุ้ยอุ้ยหุ่น พี่น้องอุ้ยหอมเรา วินาทีนี่ใส่หยังกระแสบบ่
เมียนครับวินาทีนี้อีหยังกระแสบบ่เถอะเดี๋ยวนี้
ที่สำคัญอย่าลืมสู้รสว่า
เมียนครับ บ่ลืมครับแต่ว่ามันเหมือนเราได้ครับ
จานใจนี่มาเขาเราก็ใส่ได้พี่น้องสู้รส
ครับเมียนครับ
เราว่าเขากีเราก็ใส่มาเขาเราก็ใส่
โอ้ยแม่นุ่ยนี่เป็นคนรู้ใจผมที่สุด
มาเขาใส่บ่
ใส่อยู่เนาะใส่นัวติ
ใส่ ว่าหันสินัวติแล้ววะ
พอบอกแล้ว
ลาบไก่ครับสวัสดีครับผม
ฮะ
ลาบไก่จ้า
โอ้ยเบิดอยู่กับจานใจกุกใจ กุกประจำทีมงานอาจารย์นักดนตรี ล่อง
ทอดเห็ดครับ
เมื่อหนึงแม่นจานบูดบ่
แม่นครับเมื่อหนึ่งคนญี่ปุ่นครับนี่เราเห็ด เห็ด
ยังครับ เอาลูกอีกเพียงหนึง
นั่นผักชีแม่ว่างไว้เหี่ยวเหี่ยวๆนั่นแปลมาใส่เดียว นั่น นั่น
ขอน้ำต้มได้ไหม
แม่ติ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทางช่องแม่ติ๋มด้วยนะคะ
สวัสดีจ้าแม่นุ่ย มื้อนี้แม่นุ่ยแล้วมีครูฝีมือดีมาก
จ้ะ
มาช่วง มาคนหลาไก่เนาะ
เดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาไปเที่ยว อันนี้แห่นอะไรนะ ช้างแห่นอะไร
ต้มไก่
ฮะ
แฮมกระดูกไก่
แห่นกระดูก
เขาบอกต้มอร่อยอร่อยจริง จันร้อยต้ม
สมุนไพร
เอา
108
สมพ่อล่ะ
หัวเตอะหัวเตือนล่ะ
น้ำไปก้อนน้ำต้มมันรู้สึกว่าสิ
จ้า ยังค่ะ
ต้มไก่ครับผม เอากินแล้วว่าต้มไก่เดี๋ยวนี้
พัดเรียบร้อยแล้วครับ เราจะผัดน้ำเจี๊ยบ
พอลี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่นุ้ย
มาเด้อขวัญเอ่ย
เป็นจังไดมาจังไดเป็นจังไดมาจังหยัง
เอาหามือแล้วบ่ทันมีคลิปนำเพิ่น
เอาเจ้าคือบ่เฮ็ดข้าเฮ็ดหยังอยู่
มีแต่ผู้อื่นมาถ่ายมื้อนี้เลย
เอายูทูบเบอร์อายุมากที่สุดในโลกบ่ไทยติ
มื้อนี้เราไปเข้ายาค่ะ
เตี้ย
จ้ะ
บอก
เราไปอันเข้ายาสมุนไพรอยู่
บ่เรื่องนี้คือพ่อเราเฮ็ดใหม่ๆเนาะการนี้เนาะ สวัสดีครับพี่น้องถ้าเบิ่งกันพุ่นแหมอัน
อันอยู่โปรตีน
กล้องอยู่โปรตีน ยูทูบเบอร์อายุหลายที่สุดในโลก
จ้ะ
คือพ่อแหลมครับพี่น้อง เอาเบิ่งไปตามกระเยื่อมันละเบิ่งไปตามผู้เฒ่านั่นล่ะ
จ้ะ
เพื่อความบันเทิง คิดหยังหลาย
เอาพอลี่แม่นผู้ใดเพิ่นมาอันปักกฎกรรมฐาน
เอาเดี๋ยวนี้
อยู่นี่อยู่นี่
บางนี้ก็จองเลยที่นี่แต่ว่าบาดนี้ของอาจารย์ใจมั้ย
ถ้าเบิกเนาะ
จะได้จะมานี่ไงแม่บอกของข่อยแม่
ป้า
ว่าเดี๋ยวเห็นแล้วมาเห็นแล้วมาเบิ่งกันเนาะ
ฮะ ญาติมองกันเหรอพี่น้องบัดนี้
บ่ข่อยสิเอาบางนี้ นี่เจ้าเอาบางนี้
เอ้ย
แต่ว่าข่อยสิเอาบางนี้นี่
1 2 3 4 5 6 7 8พุ่น
เก้าอันที่ข่อยสิมากลางอยู่หน่อยนี่ของข่อย
ปกติก็บ่เห็น
เอ้า
ฮะ
ปกติก็บ่เห็นนอน
การใช่
มันจะนอนฟ้อน
เจ้าก็สิมาปักอันคือกันบ่
สอบเนี่ยข่อย
นี่ท่านนี่ก็นอนฟ้อนนั่นเหรอปกติไม่
ขาซ้อมบ่นึกว่าเจ้ามันสิมากางเต็นท์นำเพิ่น
ก็นอนฟ้อนอย่างเดียวเนาะได้ยินเสียงเพลงมากอะฟ้อนช่างว่าปกติบ่เคยเห็นพอที่นอน
เออ
เห็นแต่นอนฟ้อน
เออ
บัดนี้ก็สินอนเต้นที่บัด
ยักแมนบ่แมนบ่เปรียบบ่ถามผมเลย
แม่ดูกหวัดดีค่ะ อาจารย์หวัดดีค่ะ
ครับ หนาวครับหนาว
มื้อนี้ต้องไล่ให้ครบคนนี่จะปักสุดให้ไผนี่
พระเอกเข้มค่ะ
พระเอกเข้ม
ที่แรกว่าสิให้พ่อใหญ่หวัง
โอ้โหว่าสิปักสุดให้พ่อใหญ่หวัง
ว่าสิตัดทุหาทุนให้พ่อใหญ่หวังใส่ตัดสุดให้พ่อใหญ่หวังแต่ว่ามันบ่มีทุนเดี๋ยวนี้
พระเอกเพิ่นสิบ่ตกงานซะบ่
ก็นั่น
ถ้าพ่อหวังใส่สูทเพชรเขาเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หาทุนอยู่ทุนบ่ทันมี
เอารับจ้างตัดเข้าไปก่อนนั่นมักรับจ้างปักเขาหาทุน
รับจ้างปักหาทุนก่อน
อีหยังอีกบัดนี้
ไปใส่น้ำมันรถเปิ้นใส่เคียงสูบน้ำ
จ้าจ้าจ้าเอาไปเลยค่ะ เอาพี่น้อง อันรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแม่หนุ่ยไปตำบักเขียให้มันแล้วก่อน
อันพี่น้องกดโหลดเด้อพี่น้องเด้อกดโหลด
บดหยัง
กดขามโฆษณาเราโหลดเด้อ
เอาฟังสมาเว้าแบบนี้บัดนี้เรียกปวง
ว่าสิว่าอันกดอันไหนก็กดโหลดแต่ว่าอย่ากดขามโฆษณาว่าสิว่าจังซี่
เอ อเว้าให้มันถูกต้องในแม่ไม่ไหวพี่น้องอย่าไปฟังยายปวงเด้อ
อะไรนะคะน่ะ
มะเขียค่ะ
มะเขียเหรอ
มะเขือเหรียญ
บ้าน
มะเขียเหรียญค่ะ
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแม่หนุ่ยก็สิไปเฮ็ดแนวกินนะมันแล้วมันทั่ว พอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสบายดีค่ะ